สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ป .ห้า ข้อสอบ TEDET ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในส่วนข้อสอบระดับง่าย เราจะเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งนะครับจำนวนที่หนึ่งนะพิจารณาจำนวนสี่จำนวนต่อไปนี้จำนวนที่หนึ่ง เท่ากับผลบวกของหนึ่ง สี่จำนวนนะครับก็คือหนึ่งคูณสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง จำนวนยี่สิบแปดจำนวนก็ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วยยี่สิบแปดนะครับสี่คูณหนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ ศูนย์จุดหนึ่งคูณยี่สิบแปดได้ สองจุดแปด สี่บวก สองจุดแปด ได้ หกจุดแปด จำนวนที่สองก็คือผลบวกเจ็ดกับเก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบก็คือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เจ็ดบวกด้วย ศูนย์จุดเก้า ได้ เจ็ดจุดเก้า นะครับ จำนวนที่สามก็คือผลบวกของห้ากับ สามจุดสอง ห้าบวกด้วย สามจุดสอง ก็คือ แปด แปดจุดสอง นะครับ แล้วก็จำนวนที่สี่ก็คือผลบวกของหนึ่ง สามจำนวนก็คือหนึ่งคูณสาม แล้วก็หนึ่งส่วนสิบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ สามสิบสี่จำนวนก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย สามจุดสี่ นะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สามจุดสี่ ได้ สามจุดสี่ อ่า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สามสิบสี่ ได้ สามจุดสี่ นะครับ แล้วก็สามบวก สามจุดสี่ ได้ หกจุดสี่ ผลบวกค่าน้อยสุดกับมากสุดนะครับผลบวกค่าน้อยสุดกับมากสุดก็ หกจุดสี่ กับ แปดจุดสอง นะครับ อ่า หกจุดสี่ กับ แปดจุดสอง ได้ สิบสี่จุดหก แล้วก็คูณด้วย สิบ นะครับ ก็นะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครับ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง จากรูป A B C D เป็นจุดที่มีระยะห่างเท่ากัน กำหนดให้ส่วนที่แรงเงานะครับ กับส่วนที่ไม่แรงเงา นะ ส่วนที่แรงเงากับส่วนที่เงามีพื้นที่รวมกันหนึ่งตารางหน่วยนะครับ พื้นที่ต่างกันเป็น ศูนย์จุดสี่เหลี่ยมหน่วยนะครับ จงหาสี่เหลี่ยมนี้คือเท่าไหร่นะนะครับ เขาบอกว่าทั้งหมดคือหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนที่แรงเงานะครับ ถ้าเรานะครับเอา แบ่งนะครับเป็นส่วนเท่าๆกันนะครับ เราก็จะได้นะครับ พื้นที่นะครับดังต่อไปนี้นะนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนของแรงเงานั้นจะมีขนาด แปดส่วนสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะพบว่ามันมีสิบส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ส่วนที่แรงเงาก็คือแปดส่วนนะครับในสิบส่วนนะครับ แปดในสิบ ส่วนที่ไม่แรงเงาก็คือสองในสิบนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเปลี่ยนรูปก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดแปด ลบ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ เพราะว่าเขาให้เป็นรูปทศนิยม สี่เหลี่ยมก็คือหกครับ ตอบจำนวนนั้นก็คือหก มาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ รูปที่สร้างโดยลากเชื่อมจุดกลางนะครับ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทำซ้ำหลายๆรอบนะครับ ได้ภาพนี้นะ แล้วก็บอกว่าสามเหลี่ยมที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบสามส่วนห้านะครับ ยี่สิบห้า สามส่วนห้า ตารางเซนติเมตร จงหาว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นแรงเงามีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนสามส่วนแปดนะครับ แล้วก็พอเรานับดูนะครับ มีทั้งหมดรูปเล็กเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สิบหก รูป แล้วก็พื้นที่ที่เป็นแรงเงาก็มีทั้งหมด สิบ รูปนะครับหรือ สิบ ส่วน สิบหก นะครับ สิบ ส่วน สิบหก ทีนี้ก็เอา สิบ ส่วน สิบหก เนี่ยไปคูณ ยี่สิบห้า สามส่วนห้า นะครับส่วนนี้เราก็เปลี่ยนหน่อยนะครับ เปลี่ยนรูปนะครับ ก็เอา ห้า คูณ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวก สาม ตัวนี้นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้นะครับ สิบ ส่วน สิบหก นั้นก็ตัดนะครับ หาร สอง ได้ ห้า ส่วนแปด ห้า ตัด ห้า นะครับ ก็เหลือ หนึ่งสองแปด ส่วนด้วย แปด เท่ากับ สิบหก คำตอบก็คือมีพื้นที่ สิบหก ตารางเซนติเมตรครับ ทีนี้มาดูข้อที่ สี่ นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ความยาวเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า และหดลง หก เซนติเมตร ด้านกว้างเพิ่มขึ้น สาม เท่า และหดลง เจ็ด เซนติเมตรนะครับ ถ้ารูปเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ หกสิบสี่ ตารางเซนติเมตร จงหาว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดิมมีพื้นที่เท่าไหร่นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หกสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ก็มาจาก สี่คูณสี่ ได้ หกสิบสี่ นะ ไอ้ แปด แปด นะครับ แปดคูณแปด ได้ หกสิบสี่ ดังนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีด้านยาว แปด เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ความยาวล่ะนะครับ อ่า ก็เอา แปด เซนติเมตรตัวนี้นะนะครับ บวกด้วย หก นะ ความยาวนะครับ แปด เซนติเมตรตัวนี้บวกด้วยหก เพราะมันหดไป หก นะนะครับ อ่า แปด บวก หก แล้วก็หารด้วย สอง เพราะว่ามันเพิ่มเป็น สอง เท่านะนะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับ แปด บวกด้วย หก หารด้วย สอง ก็จะได้เท่าไหร่ครับ อ่า แปด บวก หก ได้ สิบสี่ สิบสี่ หาร สอง ได้ เจ็ด นะครับ ดังนั้นความยาวก็คือ เจ็ด เซน ส่วนความกว้างล่ะนะความกว้างบอกหด หด เจ็ด นะครับ เราก็ต้องบวก เจ็ด เข้าไปนะ ย้อนกลับไปนะครับ อันนี้หดก็คือลบใช่ไหมนะครับ ถ้าเราคำนวณย้อนกลับก็ต้องเป็นบวก แปด บวก เจ็ด ได้ สิบห้า นะครับ เขาบอกเพิ่มขึ้น สาม เท่าเราก็ต้องหาร สาม นะครับ สิบห้า หาร สาม ได้ ห้า นะครับ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็คือ สามสิบห้า ตารางเซนติเมตรครับ ก็คือคำตอบข้อที่ สี่ ทีนี้มาดูข้อที่ ห้า นะครับ ข้อที่ ห้า ตัวนี้ปรับเศษส่วนก่อน เพราะว่ามันมีเศษส่วนที่ต่างกันนะครับ อ่า เก้า ส่วน ห้าสิบ เก้า ส่วน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นร้อยครับ เก้า ส่วน ห้าสิบ ก็เอา สอง คูณเข้าไปก็จะได้ สามสิบแปด ส่วนร้อย ตัวนี้นะฮะ สิบเก้า ส่วน ยี่สิบ ก็ต้องใช้ ห้า คูณเข้าไปทั้งบนล่างนะครับ ห้า คูณข้างบนข้างล่างได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบห้า ส่วนร้อย ตัวนี้เท่ากับ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ส่วน อ่า ร้อยส่วนร้อยครับ ถัดมานะครับอ่ามันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าห้าสิบสามส่วนร้อยตัวนี้ไม่ต้องปรับใช้ได้แล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ต้องเอาจำนวนเต็มคูณเข้าไปครับสิบเอ็ดคูณด้วยหนึ่งร้อยได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกกับยี่สิบเอ็ดได้ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ถัดมาตัวนี้เก้าใช่ไหมครับอ่าอันนี้ปรับเป็นร้อยนะครับก็คือเก้าร้อยครับตัวนี้อ่ายี่สิบตัวนี้ก็คูณห้านะครับก็เป็นร้อยจากนั้นเอาห้าไปคูณเก้าได้สี่สิบห้ารวมกันก็ได้เก้าร้อยสี่สิบห้าส่วนร้อยตัวนี้สี่นะครับก็คือสี่ร้อยหนึ่งนะครับก็บวกได้เลยก็คือสี่ร้อยหนึ่งครับส่วนตัวนี้ยี่สิบห้าตัวนี้สามก็เป็นจำนวนเต็มก็คือสามร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ปรับเป็นร้อยก็ต้องเอาสี่เข้าไปคูณนะครับอ่าเมื่อสี่คูณข้างล่างได้หนึ่งร้อยก็ต้องคูณข้างบนนะครับสี่คูณสิบสามได้ห้าสิบสองนะครับรวมกันก็ได้สามร้อยห้าสิบสอง ทีนี้ก็มาดูครับ อ่าเขาบอกว่านะครับอ่าตัวนี้เขาปรับเป็นทศนิยมได้นะโดยเติมจุดด้านหน้านะครับก็คือเป็นจุดสามแปดนะครับตัวนี้จุดสามเก้าตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าดาวเล็กดับดาวพุธเล็กกว่าเอ่อ ดาวพุธเล็กกว่าดาวศุกร์อันนี้ถูกต้องครับ เพราะว่าจุดสามแปดย่อมต้องน้อยกว่าจุดเก้าห้านะครับ อ่าดาวพุธนะครับเทียบกับดาวศุกร์ดาวพุธก็ต้องเล็กกว่าครับ ถัดมาดาวพุธเทียบกับดาวอังคารดาวพุธเทียบกับอังคารดาวพุธก็ต้องเล็กกว่านะครับถัดไป ดาวศุกร์เล็กกว่าดาวอังคารดาวศุกร์เล็กกว่าดาวอังคารอ่าไม่ใช่ละนะครับ ข้อที่สามนี่ไม่ถูกต้องครับเช็คอีกทีครับพฤหัสใหญ่กว่าเสาร์ พฤหัสใหญ่กว่าเสาร์ถูกต้องครับ ถัดไปยูเรนัสใหญ่กว่าเนปจูนยูเรนัสใหญ่กว่าเนปจูนอ่านะครับถูกต้องครับดังนั้นคำตอบที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อสามครับตอบสามครับ มาดูข้อที่หกครับข้อที่หกนั้นใช้สี่เหลี่ยมแทน เลขโดดจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงเก้านะครับในสองประโยคเนี่ยให้ถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับเราบอกว่า ห้าส่วนหกตัวนี้ห้าส่วนอะไรแล้วก็ห้าส่วนอะไร อ่าตัวนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่ามันเป็นเลขระหว่างหกจนถึงสิบเอ็ดนะครับถึงจะแทนว่าเป็นจริงนะนะครับดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้าแล้วเขาก็บอกว่า หนึ่งถึงเก้าด้วยนะครับดังนั้นสิบไม่ได้นะนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหนึ่งถึงเก้านะครับดังนั้นตัวนี้จะแทนได้ก็คือเจ็ดนะครับแปดแล้วก็เก้า สิบไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นสองจำนวนนะครับเขาบอกให้ถึงเก้าดังนั้นตัวเลขที่แทนได้ก็คือเจ็ด แปด เก้า ถัดมานะครับตัวนี้นะครับสิบเอ่อจุดหนึ่งคูณสี่สิบเจ็ดก็ได้ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวที่จะแทนได้มีอะไรบ้างมีห้าก็ได้ครับ หกก็ได้ เจ็ด แปด เก้า ก็ได้นะครับ แต่ว่าแทนได้ทั้งสองก็มีแค่สามตัวก็คือ เจ็ด แปด เก้า จำนวนนั้นก็คือ นะครับเลขโดดทั้งหมดที่แทนได้ในสี่เหลี่ยมแล้วเป็นจริงทั้งคู่นะครับอ่าก็คือ เจ็ด แปด เก้า ครับ ตอบสามนะครับอ่าก็คือมีอยู่สามจำนวน ทีนี้มาดูข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดตัวนี้นะเอาเลขโดดพวกนี้ไปแทนในสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วหาผลต่างค่ามากสุดกับน้อยที่สุดแล้วคูณด้วยสิบนะครับ หาค่ามากสุดก่อน มากสุดก็คือตัวเลขเยอะสุดนะครับ ก็คือเก้า รองลงมาก็คือเจ็ดนะครับ เราก็จะได้ เก้า เจ็ดจุดห้า ลบด้วย สองจุดสี่ นะครับ ก็ได้ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตัวน้อยสุดก็นะครับอ่า สอง สี่ ห้า นะครับ สอง สี่ ห้า สองจุด สองจุดสี่ห้า นะ ตัวนี้นะ ข้อเจ็ด นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ อ่า ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ลบด้วย เก้าจุดเจ็ด ได้ สิบสี่จุดแปด นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอามา ลบกันนะ ลบกัน นะครับ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง ลบด้วย สิบสี่จุดแปด ได้ แปดสิบจุดสาม คูณด้วย สิบ ก็ได้ แปดศูนย์สาม นะครับ อันนี้ก็คือได้ แปดศูนย์สาม ถัดมา ข้อที่เจ็ดนะครับ อ่า เส้นตรง M และ L นั้นนะครับ ขนานกัน ส่วนของเส้นตรง เอ ซี เท่ากับระยะห่าง อันนี้ก็คือตั้งฉากครับ อ่า ดังนั้นจงหามุม เอ บี ซี นะครับ เอ ซี บี นะครับ เอ ซี บี นั้นก็คือ เก้าสิบ องศาครับ เป็นมุมฉาก ดังนั้นส่วนของคำถามก็คือ เอ บี ซี นั้นเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยนะครับ ผลบวกของ เก้าสิบ กับ ห้าสิบ นะครับ เก้าสิบ บวก ห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือ สี่สิบ คำถาม อ่า ที่ถามก็คือมีขนาดอยู่ สี่สิบ องศาครับ นะครับ มุม เอ บี ซี มีขนาด สี่สิบ องศา ทีนี้มาดูข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้านั้นนะครับ เขาบอกว่า ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับ ข้างล่างเป็นมวลข้างบนเป็นปริมาตร เราก็พลิกกลับเอามาหารก็คือ ยี่สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สี่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะครับ เป็น สี่ส่วนห้า อ่ะ ผิดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ สี่ส่วนห้า นะ นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น สี่ส่วนห้า นะครับ สี่ส่วนห้า นะครับ ก็ได้เท่าไหร่นะ อ่า สี่ส่วนห้า ตรงนี้เป็น สี่ส่วนห้า นะ นะครับ ผิดนะ ตัวนี้นะครับ เป็นปากกา อันนี้ก็คือ สี่ ส่วนด้วย ห้า นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ไง นะครับท่อนไม้ อันนี้ก็เป็น สี่สิบส่วนห้า ได้ แปด หนึ่งส่วนห้า นะครับ ตัวน้อยสุดคืออะไรนะครับ น้อยสุดก็คือหนึ่งส่วนห้านะครับ ก็คือตัวนี้ มากสุดก็คือ แปด ครับ ผลต่างครับเขาบอกผลต่างก็คือ แปด ลบด้วยหนึ่งส่วนห้า ก็ได้ เจ็ด แล้วก็ สี่ส่วนห้า นะครับ เป็นข้อสอง คำตอบก็คือข้อสองครับ ตอบสองครับ ทีนี้มาดูข้อที่สิบ ข้อที่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็แทนไปเลยนะครับ เขาบอกว่าต้องไม่ติดกันนะ ดังนั้นตัวถัดมาก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ตัวถัดมาก็คือ สาม สี่ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้สามครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราแทนไปนะนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวนี้ก็คือนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ส่วนข้างล่างล่ะ ก็คือ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือหนึ่งนะครับ อ่าเขาบอกว่านะครับ อ่า สาม สี่เหลี่ยมเราก็จะได้ว่าเป็นสาม สามเหลี่ยมก็คือได้หนึ่ง นะครับ อ่า สามคูณหนึ่งได้สาม คำตอบก็คือสามครับ อันนี้ก็คือข้อสอบระดับง่ายนะครับ เป็นข้อสอบ TEDET ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ในรอบปกตินะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ